หนูเป็นไงลูก
ต่อให้กูจะใหญ่โตขนาดไหน
เป็นไงบ้างลูก
โดนคดีดิพ่อ
ไอ้มึงจับลูกกูไหมวะ
มึงตื่นหรือยังเนี่ยฮะ
เบาหน่อยสิอยากย้ายเหรอ อยากโดนย้ายเหรอ
เจอของแข็งแล้ววันนี้
ในเมื่อลูกคุณทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดไม่ว่ากันนะน้องชาย
ไม่ว่าเพราะว่าพ่อกูใหญ่มาก
โทรเรียกพ่อเลยโทรเรียกป้าสิโทรเรียกป้า
ต่อให้พ่อมึงจะใหญ่ขนาดไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมึงได้เด้งหรอกมึงกล้ากับพ่อกูไหมเอางี้กัน
เรียกมาเลยเรียกพ่อมาเลย
โทรเลยโทร
เรียกมาเลย
เดี๋ยวมึงได้เจอพ่อกูนะมึงโดนแน่
กูไม่เท่าไหร่หรอกผู้กำกับกูนั่งอยู่นี่กูไม่กลัวอยู่แล้วเว้ย
สารวัตรเดี๋ยวยังไงคุยกันมาก่อนแล้วกันนะ
ครับ
กี่โมงแล้วเนี่ย4 โมงเย็นป่ะ
4:30ครับ
อ้าวผมออกเวรพอดีเลยทำแทนให้ผมนะ
ไม่มีปัญหา
ขอบคุณมากนะ
คดีแบบนี้ผมเคลียร์รู้เรื่อง
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้
มึงจดเลยจดชื่อกูดิเอกชัยมานะ
หนูเป็นไงลูก
ให้กูจะใหญ่
เป็นไงบ้างลูก
โดนคดีดิพ่อ
ไอ้มึงจับลูกกูไหมวะ คุณคิดยังไงจับลูกผมยศแค่สารวัตร
ใหญ่ทั้งตระกูลผมรู้
ก็จับมาทำไมอ่ะคุณรู้อย่างเงี้ย
สารวัตรก็จริงอ่ะแต่ผมก็มีนายเว้ยไอ้คุณจะทำอะไรกับผมเนี่ย
แล้วทำไมแล้วทำไม
ได้ มึงเจอแน่เจอนายกูแน่เจอนายกูแน่
โอ้ตบแม่งล่วงเลย
ฮัลโหลครับ
เอาว่าไง
คุณกลับครับเกิดเรื่องแล้วครับ ผู้ต้องหาเส้นใหญ่มากครับคุยใหญ่คุยโตใหญ่เลยครับ
คุยไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ครับมาเคลียร์ให้ผมหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ผมรีบมาเลยนะครับ นะฮะใช่ฮะ
มึงยังเก่งอยู่ไหมมึงโทรหาใครมึงโทรหาใคร
กลับกูมาแล้วเว้ย
ยังไงเคลียร์กันไม่ลงเหรอ
ใช่ครับท่าน
เป็นยังไง
คือโอ้คุยใหญ่คุยโตใหญ่เลยฮะ
โทรดิโทรหาป้าดิ
พ่อด่วนเลยพ่อ
ว่าไงลูก
ด่วนเลยมาที่นี่ด่วนเลยพ่อ
ได้เดี๋ยวพ่อมาแป๊บเดียว
กูพูดมึงแค่นี้แหละ
ผมมีผู้กำกับเป็นเจ้านายผมเขารับผิดชอบให้ผมได้อยู่แล้ว
ผู้กำกับมึงจะเจอพ่อกู
เคลียร์ไม่ได้ลูกมึงไม่ปล่อยลูกกูวะนายมึงใคร
มึงโทรตามนายมึงดิถ้ามึงแน่จริงอ่ะ
อยากเจอท่านใช่ไหม
เออ
ครับฮัลโหลเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
ผมรู้แล้วเหรอ มั่วมากเลยนะโรงพักคุณเนี่ย
ท่านมาช่วยผมหน่อยดีกว่าครับผมเคลียร์ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วกันนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ผมดูความมั่วของโรงพักของคุณนี่มันหนักมากเลยนะฮะ
คุณเป็นผู้กำกับภาษาอะไรเนี่ยนี่คุณเล่นแร่แปรธาตุเอาลูกชายมาผิดบอกไม่ผิด
ฮะคุณเป็นใคร
ผู้การ
ผู้การอย่างนี้เหรอ มึงแต่งตัวอย่างนี้เหรอผู้การ
เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้
คุณคิดว่าคุณใหญ่แล้วเหรอ
ทำไม
เดี๋ยวเจอ
ใคร
รองภาคเลยฮัลโหล
ฮัลโหลนุ้ย
ฮัลโหลภาคครับ
ว่าไงจ๊ะ
ผมมีปัญหาตอนนี้
มึงต้องกลัวมันไหม
ต้องกลัว
ต้องกลัวแหละ
ครับ
นี่คุยกันเร็วๆแล้วฉันตะคริวจะกินจมูกแล้ว
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี